สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาดูเคล็ดลับความงาม การดูแลบอนสีของฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ให้เป็นพุ่มสวยใบโตใบใหญ่นะคะ แล้วก็ใบเงางามนะคะ แล้วก็ลำต้นก็จะแข็งแรงด้วยละค่ะ แล้วหายไปนานเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ขอมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่ง แล้วก็ช่องแม่เป่งล้านวิวกันด้วยนะคะสำหรับเคล็ดลับในวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลย เราก็มีมูลไส้เดือนหมักนะคะ ของฟาร์มคุณแม่เป่งนั่นเองค่ะสำหรับนะคะ มูลไส้เดือนที่ฟาร์มคุณแม่เป่งหมักเนี่ย เราจะหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักชีวภาพอย่างดีเลย น้ำหมักชีวภาพเนี่ยเราหมักนานประมาณหนึ่งปีนะคะ เราถึงเอามาใช้ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เป่งกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ สามารถที่จะไปแบ่งปันกันที่นั่นนะคะสำหรับการใช้นะคะ มูลไส้เดือนของฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ย เราจะใช้อ่าสองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ มูลไส้เดือนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยละเอียดร่วนค่ะ รับรองนะคะ ใช้แล้วได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ ช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนนะคะ ก็บอนสีก็จะสวยมากเป็นพิเศษนะคะ ก่อนเพื่อนๆใส่นะคะ อย่าลืมพรวนดินอย่างนี้ก่อนนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณ สองถึงสาม กำมือนะคะสำหรับต้นใหญ่ๆค่ะ หรือว่าเพื่อนๆมีมูลไส้เดือนอยู่แล้วนะคะ ก็ลองใช้ดูค่ะ ถ้าไม่ได้ผลยังไงก็มาเอาของฟาร์มคุณแม่เป่งไปใช้ได้นะคะ รับรองสวยต้นใหญ่แบบนี้แน่นอนค่ะ ดูนะคะเนี่ยค่ะ เราจะพรวนดินอย่างนี้ทุกทุก ต้นเลยนะคะ เพื่อนๆคะช่วงนี้นะคะรดน้ำเช้ารดน้ำเย็นเลยนะคะ จะบอกว่าบอนสีทุกต้นช่วงนี้นะคะ ก็แข่งกันงามเลยละค่ะ ถ้าถ้าทำแบบนี้แล้ว ตอนนี้นะคะบอนสีก็สวยทุกต้นค่ะ มูลไส้เดือนเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้แต่บอนสีอย่างเดียวนะคะ เราจะใช้ใส่ต้นไม้ฟอกอากาศหรือว่าผักสวนครัวก็ได้นะคะ รับรองค่ะงามมากๆเลย เพราะว่ามูลไส้เดือนของเราเนี่ยเป็นมูลไส้เดือนออร์แกนิกนะคะ จะไม่มีสารเคมีเลย แม้แต่นิดค่ะ สามารถที่จะไปใส่ผักเอาไว้ ให้เติบโตแล้วทานได้ค่ะ ทางเรานะคะก็จะใช้ สองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะคะสำหรับบอนสีนะคะ แต่ว่าพืชอย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่นพวกไม้ฟอกอากาศนะคะ ทางเราเนี่ยก็จะใช้ประมาณสักหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งค่ะ ไม่ต้องใช้บ่อยค่ะ ถ้าเราลดรดน้ำอย่างทั่วถึงนะคะ บอนสีก็จะต้นใหญ่แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ห่างหายกันไปนานมากนะคะ เห็นไหมคะ อย่างพวกนี้เนี่ยเราใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะเป็นพุ่มสวยอย่างนี้เลย อันนี้จะเป็นบอนสีบ้านๆเจ้ากรุงไกเซอร์ของเราเห็นไหมคะเพื่อนๆเป็นพุ่มใหญ่นะคะ อันนี้ไม่เคยยุบนะคะ ไม่เคยยุบเนี่ยช่วงนี้ก็แตกดอกเยอะมากเลย เราไม่ได้มีเวลาผสมค่ะ เพราะทางร้านเนี่ยทางสวนเราเนี่ยก็เปิดร้านกาแฟแล้วเนาะ เวลาว่างก็ไม่ค่อยมีก็ใส่มูลไส้เดือนแล้วก็ผสมปุ๋ยสูตรต่างๆที่เราสามารถหาได้ในสวนนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากจะมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เป่งก็มาได้เนาะ เราจะอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะนะคะ เข้ามาก็ไม่ยากเลย เข้าไปพิมพ์ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ Google นะคะ ก็จะเป็นบอกเส้นทางมาถึงฟาร์มคุณแม่เป่งกันเลยละค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมดูแลบอนสีกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่า อ่ายิ่งเข้าไปดูเขามากๆอ่ะเขาก็ยิ่งสวยขึ้นนะ ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยก็ช่วงนี้นะคะ ก็แบบเข้าสวนบ่อยมาก เพราะว่าเป็นหน้าร้อนแล้วเนี่ย บอนสีก็จะแข่งกันออกใบใบใหญ่ใบสวยยิ่งเราให้น้ำเขาอ่าทั่วถึงแล้วนะ จะบอกว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เราไม่ได้มีบอนสีอย่างเดียวนะคะ เรามีไม้ฟอกอากาศเยอะแยะมากมายนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวจังเลยนะคะ จะได้มาดูความสวยงามของบอนสีของเรานะคะ ตรงพื้นๆที่เราใส่เนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันมีหัวบอนบางชนิดนะคะ เขาหล่นอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็เกิดมาเนี่ยนะคะ ทั้ง ต่างๆเนี่ยตอนน้ำท่วมนะคะ แล้วหัวเราหายไปเนี่ยนะคะ เขาก็เกิดขึ้นมาในหน้าร้อนเนี่ยแหละค่ะ โอ้ยเกิดขึ้นมาใบใหญ่ใบสวยค่ะ เราก็ยังตกใจเลย โอ้โห เกิดมาได้ยังไงที่แท้ น้ำเขาสาดซัดไปนะคะ ก็เลยหัวก็เลยไปหยุดตามที่ต่างๆนะคะ ไม่รู้ว่าไปหยุดที่บ้านใครไว้บ้างนะคะ อย่างเช่นดอกมาการเร็ตนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ได้นะคะ เขาจะออกดอกทั้งปีเลยนะ ถ้าใส่มูลไส้เดือนอันเนี้ย ดอกมาการเร็ตของเราเนี่ย คือบอนสีต้นไม้อะไรเนี่ย เราจะใส่มูลไส้เดือนหมักนะ เพราะว่ามันได้ประสิทธิผลมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีไส้เดือนอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเอาของฟาร์มคุณแม่เป่งก็ได้ค่ะ ลองลองใช้ดู เราว่ามูลไส้เดือนไม่หมักก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะ แต่ของเราหมักให้มันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาโดยตลอดเนาะ ไม่ทิ้งไปไหนค่ะ เอ่อ ช่วงนี้เนี่ยเราให้เด็กๆทำคลิปอยู่ เพราะว่าเราก็ยุ่งๆนะคะ แต่ตอนนี้เราคงจะกลับมาทำเองค่ะ เพราะว่ามีท่านๆเพื่อนๆหลายท่านนะคะ อยากให้เรามาทำคลิปที่มีแบ่งปันความรู้ แล้วก็แนะนำการใช้ปุ๋ยต่างๆของทางสวนว่า เอ๊ะ ทำไมฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ย บอนสีต้นใหญ่ต้นไม้งดงามมากค่ะ เพราะมีหลายๆท่านนะคะ ที่เขียนมาสอบถามนะคะ ก็ยังไงก็ทำตามแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าบอนสีที่ไหนก็จะสวยแล้วก็ กอใหญ่แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ กับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศมากๆเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะ มีบอนสีสวยๆต้นใหญ่ๆมาโชว์ฟาร์มคุณแม่เป่งในเพจฟาร์มคุณแม่เป่งบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกอนี้ด้วยนะคะ อีกไม่นานนะคะ เขาจะพุ่มใหญ่แน่นอน บ๊ายบายค่ะ